ปิ่นมุกแบ่งให้ฉันเล่นด้วยสิคุณพ่อบอกว่าให้พวกเราเล่นด้วยกันน่ะฉันไม่สนมันเล่นได้แค่คนเดียว เธอไม่ให้ฉันเล่นฉันก็จะไม่เล่นแต่ฉันน่ะจะเอามันไปซ่อน เอาไปซ่อนตรงไหนดีเนี่ย นี่แหละ ป่าผีสิง หูได้โปเกมอนเยอะเลยยิมก็มีเยอะด้วย ใช่ๆเยอะจริงๆด้วยอ่ะ
อ้าวลูกๆทำอะไรกันนะลูก
อ้าวคุณพ่อเล่นโปเกมอนค่ะเกมโปเกมอนโกอ่ะ
เล่นโปเกมอนอย่างนั้นเหรอ รอพ่ออยู่นี่แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวพ่อจะไปทำธุระบนตึกก่อนนะ แบ่งกันเล่นด้วยนะลูกนะ
ได้ค่ะเดี๋ยวพวกหนูจะรออยู่ตรงนี้นะคะ ปิ่นมุกแบ่งให้ฉันเล่นด้วยสิคุณพ่อบอกว่าให้พวกเราเล่นด้วยกันน่ะด้วยกันอะไรมันเล่นได้แค่คนเดียวและโทรศัพท์เครื่องนี้มันก็อยู่ในมือฉันแต่โทรศัพท์เครื่องนี้พ่อซื้อให้เราเล่นด้วยกันไม่ใช่หรอฉันไม่สนฉันจะเล่นโปเกมอนโกคนเดียว โอ้ย รู้สึกเจ็บท้องอ่ะ ฉันไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะอย่าเล่นละกันและฉันก็ไม่อยากเอาไปด้วยเดี๋ยวกลัวมันออกจากยิมก่อน เธอไม่ให้ฉันเล่นฉันก็จะไม่เล่นแต่ฉันน่ะจะเอามันไปซ่อน เฮ้ย เอาไปซ่อนตรงไหนดีเนี่ย นี่แหละ ป่าผีสิงโปเกมอนน่ะต้องซ่อนอยู่ในป่ายังไงล่ะปิ่นมุก เฮ้ยใบหยกอะไรเหรอคะคุณพ่อ
ใบหยก เข้าไปทำอะไรตรงนั้นน่ะออกมาเร็วลูกออกมาเร็ว เฮ้ยใบหยก
เฮ้ยใบหยกผี
ผี
ว้า
หนีเร็ว ใบหยกลูกต่อไปนี้อย่าเข้าไปเล่นในป่าที่ที่มันอันตรายนะลูกนะและอย่าเอาของมีค่า ของคนในครอบครัวไปซ่อนด้วยเข้าใจไหม
ค่ะคุณพ่อต่อไปนี้หนูจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วค่ะหนูจะไม่ซ่อนของของพี่ปิ่นอีกแล้ว
อ่ะต่อไปก็อย่าทำแบบนี้นะลูกนะรักกันไว้นะลูกนะ
แต่ฉันจะเอาเธอไปซ่อนยังไงล่
พอไม่มีตังก็ไปขโมยมาจากวัดกุฏิหลวงตานั่นแหละที่เรียกว่าทางลัดมะม่วงมะพร้าวนี่แหละที่ผมต้องการนักจนแม่มาบอกพระจะทำโทษพระจะทำโทษอย่างหนักระวังจะกลายเป็นเปรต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 ระวังจะ